สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่าง ตรงที่ผมชี้นี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นวัน deadline ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษช่วยกันมาดูเยอะๆหน่อยเนาะ พอดีเงียบมากเลยในเดือนมิถุนายนเนี้ย แต่ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก เพราะว่ารู้อยู่แล้วแหละว่า มิถุนายนเป็นเดือนปราบเซียนนะครับ ทุกทุก วงการแหละครับ โอเค ทีนี้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เต็มๆเลย แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมจุกๆในซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา หรือวาสภพวาสนาจุดกำเนิดภพเรือนตนุนั่นเอง จุดกำเนิดคือราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ทั้งราศีและลัคนาใช้ คู่กันเลยนะครับ หมายความว่า เเราดูได้สองรูปแบบเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ภพเรือนตนุเนี่ยนะครับ เป็นภพสำคัญภพแรกเขาเรียกว่าจุดกำเนิดนะครับ จุดกำเนิดตัวนี้ก็คือหมายถึงเราอะคลอดออกมาจากครรภ์มารดาแล้วอยู่รอดปลอดภัยเป็น สถานะบุคคลขึ้นมานะครับก็คือภพเรือนตนุเรียกว่าการกำเนิดนะครับ พอเรากำเนิดเกิดขึ้นมาตนุคือตัวฉัน ตนุตสุออกคือตน ตนคือตัวตนคือตัวเราคือตัวฉันนะครับ ก็คือราศีกันลัคนากันนั่นแหละนะครับ ทีนี้พอเราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เรามาดูที่ อันดับแรกคือคือผมไม่รู้ว่าผมจะเรียงลำดับยังไงนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมจะเจาะเอาเฉพาะ คือตนุเนี่ยมันจะมีแค่คำว่าความคิด พฤติกรรม นิสัย แล้วก็ ความเป็น โชคชะตา แต่เราจะยังไม่อธิบายเรื่องอื่น เพราะมันจะมีภพเรือนอื่นเนี่ยกำกับ เดี๋ยวถ้าพูดหมดเนี่ย มันจะไม่มีอะไรพูดในคลิปอื่นนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าพูดแต่เฉพาะความคิด ไอเดียการแสดงออก นิสัยอะไรประมาณนี้เฉยๆเนาะก่อนนะครับโหเมื่อกี้ก็สิบเก้านาทีแล้วนะ จะบอกให้ อ่าอีกช่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ภพเรือนตนุอันดับแรกเนาะครับตนุเนี่ยก็ให้มาดูที่ รูปแบบ symbol ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นตรงนี้แล้วกัน symbol ตัวนี้นะครับ ก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวเป็นราศีอ่อนครับอ่ะราศีกันเป็นราศีอ่อน เป็นราศีปลายธาตุด้วย จึงหมายถึง ดินปลายธาตุจำไว้นะครับ ของคุณเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง อย่างแรกคือราศี ราศีเป็นราศีธาตุดินนะครับ วงเล็บปลายธาตุเรียกว่าดินอ่อนนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งดาวประจำตัว หรือเรียกว่าดาวตนุลักษ์ ในทางโหราศาสตร์เรียกดาวตนุลักษ์นะครับ อาจจะฟังยากนิดหนึ่งดาวตนุลักษ์คืออะไรเอ่ย ตนุคือตนตาสุออกคือตน ลักษณ์คือลักษณะลักษณะตัวตนของคนราศีกันลัคนากันคือดาวประจำตัวนั่นแหละนะครับเรียกง่ายๆว่าดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพุธดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำอ่ะอย่าสับสนอย่าลังเลเอออย่าอย่างงนะครับเพราะว่า ราศีเป็นธาตุดินแต่ดาวเป็นธาตุน้ำนะครับอันนี้ยังไม่รวมกับวันเกิดอีกนะวันเกิดจะเป็นอีกธาตุหนึ่งนะครับคนละเรื่องกันนะอย่าเอามาปนกันนะครับ ดาววันเกิดนั้นเป็นดาวทักษะมันคนละวิชานะครับอย่าเอามาปนกันบางคนบอกว่าแต่ฉันเกิดวันพฤหัสอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าธาตุดินไปอีกงงอีกนะครับก็คืออย่างงนะเอาแค่ว่าคือเรารู้ ธาตุเนี่ย เอาไว้สำหรับเอ่อเขาเรียกว่าบุคลิก ของเราอ่ะมันจะเป็นธาตุดินแล้วก็บวกกับธาตุน้ำเข้าไปด้วยนะครับมันจะมีสองประเภทคือเอาเป็นว่าคนเราอ่ะมันมีนิสัยหลากหลายอะครับไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะต้องทื่อแบบเนี้ยตรงๆอย่างเงี้ยไปหมดเลยมันไม่ใช่คนเราอ่ะมันมีความซับซ้อนละเอียดถ้าเราเอาแค่อย่างเดียวนะอย่างเช่นคุณเป็นคนราศีธาตุดินเนี่ยจบเลย พยากรณ์มันจะทื่อมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนเราจะตรงตรงมากเลยจะไม่มีความซับซ้อนละเอียดคือมนุษย์เราเนี่ยมันซับซ้อนอย่างลึกมากเลยนะอืมคือพูดง่ายว่าทายคนเนี่ยทายยากมากไม่ใช่ทายง่ายๆนะครับจะทายคนให้แบบแม่นยำได้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์มากๆแล้วก็ใช้ความรู้ค่อนข้างเยอะมากเลยด้วยต้องเห็นโลกมาเยอะอะดังนั้นเนี่ยคือคือพูดง่ายว่า ต้องเป็นคนที่มีสูงอายุมากแล้วอะถึงจะมองโลกแบบ ดูโลกมาเยอะศึกษาโลกมาเยอะมองโลกมาเยอะแล้วก็วิชาก็เรียนมาเยอะจึงเอาไปผนวกแล้วจะรู้เยอะนะครับมันมันต้องมีอายุเยอะด้วยเพราะว่ายิ่งอายุเยอะก็ยิ่งเห็นคนมากขึ้นเห็นอะไรเปลี่ยนถ่ายเข้าใจอะไรมากขึ้น ตกผลึกมากขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่อายุด้วยนะครับอายุสำคัญยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่เป็นโหรเนี่ยยิ่งยิ่งคือต่อให้แน่นวิชาแน่นภูมิก็จริงแต่บางทีพยากรณ์เนี่ยจะไม่ค่อยจะเท่าไหร่เพราะว่า บางทีอ่ะมันยกเว้นถ่ายทอดแบบมีอาจารย์ที่รู้เยอะก่อนหน้านั้นแล้วถ่ายทอดให้อันเนี้ยก็อาจจะได้สิทธิพิเศษหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าอายุน้อยก็จะมองโลกน้อยไปด้วยตามตามไปด้วยตามอายุนั่นแหละครับประมาณนั้นเนาะเขาเรียกว่าประสบการณ์นั่นเองประสบการณ์ตัวเนี้ยก็แบ่งเป็นสองประเภทประเภทแรกคืออายุประเภทที่สองคือการมองคนให้มากศึกษาคนให้มาก ก็ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะทีนี้คนราศีกันเนี่ยเป็นภพอริของดวงเมืองกับดวงโลกอันนี้ขอย้อนไปนิดนึงจะได้สรุปเพิ่มเติมว่า ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเยอะมากเยอะแบบเยอะจน เบื่อครับเออบางคนบอกว่าชินแต่จริงผมว่ามันไม่น่าชินหรอกแต่แค่ว่ามันน่าเบื่อ คือคนราศีกันลัคนากันเนี่ยปัญหาตัวเองก็เยอะ ปัญหาชาวบ้านที่มายุ่งด้วยก็เยอะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้อง balance ให้ถูกโชคดีที่ดาวประจำตัวเป็นดาวพุธก็เลยยังพอเอาตัวรอดได้นะครับ ดาวพุธเป็นธาตุน้ำครับธาตุน้ำเนี่ยคือการปรับตัวคือการเอาตัวรอดนะครับ คนราศีกันเนี่ยเป็นคนเอาตัวรอดเก่งเพราะว่ามี ความคิด มีสติ มี ความเขาเรียกไหวพริบปฏิภาณแล้วกัน มันมากกว่าคำว่าฉลาดนะครับคือไหวพริบเนี่ยมันคือการเอาตัวรอด ก็คือการที่เป็นธาตุน้ำนั่นแหละก็คือการปรับตัวถ้าคุณไม่ปรับตัวคุณก็ไหวพริบมันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะว่าไหวพริบมันคือความไว แต่การปรับตัวก็หมายถึงการพลิกแพลงอ่า มันคล้ายๆกับราหูนะแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าราหูจะเน้นไปทางแบบกลโกงแต่พุธเนี่ยไม่ใช่พุธเนี่ยหมายถึงว่าฉันจะเอาตัวรอดยังไงให้ออกจากสถานการณ์นั้นแค่นั้นแหละเออไม่ได้แบบจะทำร้ายใครนะครับไม่เหมือนราหูราหูเนี่ยมันทำทุกวิถีทางขอแค่ตัวเองรอดตัวเองดีเอาหมดนะครับแต่พุธเนี่ยไม่นะครับพุธมันก็เหมือนการค้าพาณิชย์ก็หมายถึงเอากำไรแต่ก็เห็นเห็นน่ะเข้าใจปะเหมือนกับฉันซื้อต้นทุนมาเท่านี้ฉันบวกกำไรเท่านี้อ่ะประมาณนั้นนะครับก็คือพอจะเดาได้ พอจะคาดการณ์ได้ ก็แค่นั้นไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมแบบ โหฉันแบบซื้อมาร้อยนึงจะขายหมื่นนึงอย่างเงี้ยคือแบบ เหมือนเหมือนอสังหาซื้อมาถูกจะขายแพงอย่างนั้นน่ะมันก็คือแบบ ลาหูละอันนั้นน่ะนะครับแต่ถ้าเป็นการค้าแบบสินค้าบริโภคที่แบบเฮ้ยกำไรเราใครๆก็คิดได้อะว่าแบบหมูปิ้งเงี้ยจะเอากำไร ต้นทุนแค่ห้าบาทจะขายสัก อ่ะสิบ สิบบาทแล้วกันต้นทุนสิบบาทจะขาย ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าเกลียดเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้นั่นแหละก็เห็นเห็นแบบเนี้ยดาวพุธก็จะเป็นประมาณเนี้ยก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันก็ต้องได้แค่แบบเออกำไรห้าบาทสิบบาทเท่านั้นแหละมันจะมากกว่านั้นไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยถ้ามากหน่อยก็สิบบาทเท่าตัวอะไรเงี้ย ก็แค่นั้นประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าพุธกับราหูมันต่างกันตรงนี้นะครับทีนี้คนกันเนี่ย เกิดมาเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวเป็นโลโก้บ้างนะครับโลโก้ตัวเนี้ยตามจริงถ้าจะให้เต็มรูปแบบคือหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวเหยียบอยู่บนเรือกลางแม่น้ำอันนี้คือคำคำอธิบายที่เต็มเสียดายมันไม่มีภาพให้ดูเนาะแบบเต็มๆตามจริงมีมีภาพกราฟิกกับ ภาพหนึ่งที่ที่เขาเคยทำไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเออมันค่อนข้างสื่อได้ดีตรงนั้นแต่ว่าเราไม่ได้เอามาให้ดูต้องขออภัย คืออย่างนี้ครับหญิงสาวพรหมจรรย์ไม่พอถือรวงข้าวคือความอุดมสมบูรณ์เหยียบอยู่บนเรือ กลางแม่น้ำแค่นั่งก็ยังคงเคงละอันนี้เหยียบบนเรือก็แปลว่า คือยืนเนี่ยยืนอยู่บนเรือมันก็คือความคงเคงคำว่าคงเคงตัวนี้มันแปลว่าอะไรกลางแม่น้ำเนี่ยให้รู้ไว้ว่าไม่ได้เหยียบอยู่บนพื้นดินนะทางที่เป็นธาตุดินแต่เหยียบอยู่กลางแม่น้ำงงไหม แล้วคนอะไรไปยืนอยู่กลางแม่น้ำ งงไหมอ่ะคำเฉลยหรือคำเปรียบเทียบของภาพภาพนั้นเนี่ยมันหมายความว่าคนราศีกันเป็นคนลวนเลนะครับเป็นราศีเดียวเลยลวนเลและหนักกว่าเพื่อนด้วยหนักที่สุดในสิบสองราศีครับคือเขาเรียกว่าคำว่าลวนเลลังเลเนี่ยมันคือความไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในความคิดเรียกว่าความคิดเป็นสองเรามาดูราศีที่เป็นสองอันนี้อย่าอย่าบอกว่าผมนอกเรื่องไปพูดราศีอื่นนะแต่เราจำเป็นต้องรู้ประเภทของราศีว่ามีมีกลุ่มชั้นเนี่ยคือกลุ่มอะไรบ้างนะครับ มีมีมีราศีอะไรบ้างราศีแรกคือราศีมิถุนที่เป็นดาวพุธเหมือนกันก็ลังเลอันนี้ก็ลวนเลนะครับราศีมิถุนลังเลราศีกันลวนเลราศีธนูลังเลราศีมีน ลังเลนะครับพูดง่ายๆมันจะเล็งกัน เป็นกากบาทหรือเจ้าเรือนพุธกับพุธพฤหัสกับพฤหัสจำง่ายๆครับอ่าดาวดาวเคราะห์สองดวงนี้ก็คือพุธกับพฤหัสเนี่ยเป็นราศีที่ลวนเลทั้งหมดโอเค ทีนี้ อ่าขอโทษลังเลทั้งหมดแต่ราศีกันวงเล็บไว้ว่าลวนเลไม่เหมือนเพื่อน เรามาดูคำว่าลังเลกับลวนเลกันว่ามันต่างกันยังไง ราศีสามราศีจำไว้นะมิถุนธนูมีนจะเป็นราศีที่ลังเลแปลว่าสมมติว่า จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวา ก็จะคิดนานต้องคิดก่อน อ่าต้องคิดก่อน เอ๊จะซ้ายหรือขวาดี จะอย่างเช่นเสื้อสองตัวจะเอาแดงหรือเอาขาว อ่ะเลือก คิดนานอย่างเงี้ยครับแต่คิดแล้วตัดสินใจจบ อันนี้คือคำว่าลังเล แต่คำว่าลวนเลต่างกันครับลวนเลคืออย่างคนราศีกันเนี่ยเป็นคนลวนเลราศีเดียวจะบอกว่าให้เอา iPhone กับเอา Samsung กำลังเลือกอยู่เอ๊ะ option ดีทั้งคู่เอาไหนดี คุณก็คว้าเอา iPhone มาด้วยความตั้งใจอย่างเช่นฉันอยากได้ iPhone อยากได้ iPhone คือพูดกรอกหูไปเลย เข้าไปร้านปุ๊บฉันหยิบ iPhone ปุ๊บ เอ๊ะทำไม Samsung สวยจังเลยไม่เคยเห็นรุ่นนี้หรือหรือเขาบอกว่าลองเล่นดูไหมอ่ะก็เปิดใจดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาบ้างถูกใจทีเนี้ยพอถูกใจปุ๊บอ่ะเริ่มลังเลละว่า เอ๊ะจะเอา Samsung หรือจะเอา iPhone ดีเนาะทั้งที่ตอนแรกจะไปเอา iPhone อยู่แล้วจะไปถอย iPhone อยู่แล้ว แต่เริ่มลังเลแล้วครับ อ่ะคือตอนแรกตัดสินใจแล้วตั้งแต่แรกว่าฉันจะเอา iPhone ตั้งแต่แรก แล้ว คือทุกคนในสิบสองราศีอ่ะสามารถเป็นคนลวนเลได้หมดนั่นแหละแต่หมายถึงว่าความลวนเลหนักน่ะมันอยู่ที่ราศีกันนะครับทีนี้ เอ่อเริ่มเริ่มตัดสินใจไม่ได้อ่ะงั้นฉันขอเอา Samsung แล้วกันเพราะว่าฉันไม่อยากโซยมาม่ากินตอนปลายเดือน คือแบบ ถ้าเผื่อเอานี่คือต้องเป็นหนี้อ่ะอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะเอาเอาเอา Samsung แล้วกันจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เพราะว่าฟีเจอร์มาใหม่ดีนู่นนี่นั่น อ่ะก็จบไปนี่กรณีแรก กรณีที่สองครับอันนี้หนักกว่าเพื่อน คือตอนแรกหยิบเอา iPhone เรียบร้อยอ่ะเป็นไถ Samsung รู้สึกว่าชอบอ่ะเปลี่ยนใจเอา Samsung เหมือนเมื่อกี้ แต่มันเพิ่มเติมตรงนี้ครับ เอ๊ หยิบเอาซัมซุงกำลังจะไปจ่ายเงิน สมมติมีเพื่อนอยู่ด้วย เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย จะเอาซัมซุงจริงเหรอ iPhone มันหรูกว่านะ iPhone มันดูดูดีมีฐานะนะแล้วแบบเฮ้ยรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยคนเวลาจับนี่คนต้องมองแน่เลยคนต้องแบบ อยากได้อยากอิจฉาอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเริ่มเริ่มกิเลสละ เออหรือว่าจะเปลี่ยนกลับไปเอา iPhone เหมือนเดิมดีอ่ะปรากฏว่าวาง Samsung ไม่เอาแล้วกันอ่ะเอา iPhone จับไปจ่ายเงินอ่ะกลายเป็นว่าเลือกเอาอันที่ตัวเองเคยเลือกตั้งแต่แรกมั่นใจตั้งแต่แรกเพราะเป็นราศีธาตุดินมันหมายถึงความมั่นใจตั้งแต่แรกครับแต่มันมีความลวนเลเป็นราศีปลายธาตุก็เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับไปสลับมาอันนี้คือแค่ แค่หนึ่งในนั้นมันอาจจะลวนเลได้หลายรอบมากเลยนะคือบางทีแบบคิดจนหัวจะแตกอะเลือกไม่ได้ เออมันตีหัวมันตีกันกับเรื่องการเลือกเนี่ยเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกมันเป็นอย่างเงี้ยคนกันนะอืม จริงไม่จริงคอมเมนต์เลยครับ อ่าจริงไม่จริงคอมเมนต์เลยอันนี้โดยเฉพาะคนลัคนากันย์แต่คนราศีกันอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าลัคนากันเนี้ยเป็นเอาหนักเลยครับอ่ายิ่งดาวดาวพุธจะเป็นตัวบอกว่าคุณเนี่ยจะลังเลสุดขีดแค่เป็นคนลวนเลสุดขีดแค่ไหนจะมากที่สุดหรือจะกลางๆหรือแค่มีความรอบคอบเพื่อที่เป็นการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเฉยๆลวนเลแบบแบบรอบคอบอะครับก็มีอันนี้คือรอบอันนี้คือการแบบลวนเลแบบน้อยๆคือการ เขาเรียกว่าแค่ ทวนทวนทวนอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เฉยๆอันนี้แล้วแต่มันอยู่ที่ตำแหน่งของดาวพุธครับมันจะบอกได้ว่าคุณเป็นคนลวนเลประเภท แรงสุดกลางๆหรือลวนเลแค่รอบคอบเท่านั้นนะครับอันนี้มันบ่งบอกได้ในตำแหน่งของดาวพุธนั่นเองนะครับไม่ได้หมายถึงตำแหน่งเกษตรประอุดนิดนะครับไม่เกี่ยวมันหมายถึงอยู่ในตำแหน่งราศีใดนะครับดาวพุธเป็นตัวกำหนดแต่ผมขอไม่พูดตรงนี้เพราะมีตั้งสิบสองราศีขี้เกียจอธิบายมันเยอะเดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ลูกดวงเล็กๆเองนะครับโคจรรอบดวงอาทิตย์หมายถึงการสื่อสารการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญา ดังนั้นคนราศีกันมีอำนาจในการพูดการสื่อสารค่อนข้างเยอะหมายถึงเป็นคนเก่งในการพูดครับพูดจาเจรจาอ่อนหวานในทางพุทธในทางโหราศาสตร์เขาพูดกันแบบนี้มีคำกรคงกรแบบนี้หมายความว่าคนกันเนี่ยเป็นคนที่พูดจาเพราะเป็นคนที่ชอบพูดจามีหางเสียงนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ชอบพูดกระโชกโฮกฮากยกเว้นถูกบาปเคราะห์เปลี่ยนหรือดาวคู่ศัตรูเล็งอย่างเช่นพูดราหูเนี่ยจะเป็นคนพูดนักเลงจะเป็นคนที่พูดไม่เพราะครับจะเป็นคนที่พูดแบบ เอ่อ อะไรเงี้ยคือบางคน อย่างอย่างผมอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่มีดาวพุธเนี่ยกุมกระดาวคู่ศัตรูนะครับแล้วมาจากภพที่เสียด้วยผมเนี่ยดาวพุธเด่นจึงมีก็กำลังพูดอยู่เนี่ยก็หมายถึงมีอำนาจในการพูดพูดแล้วคนชอบคนเอ่อคน ให้ความตอบรับที่ดีนะครับแต่ผมก็รู้ตัวแหละว่าผมเนี่ยมีข้อเสียอยู่ก็หมายความว่าบางทีอาจจะพูดจาที่แบบ รุนแรงบ้างบางครั้งในในความโกรธนะครับคือผมจะเป็นคนที่ถ้าถ้าเผื่อเป็นคนหมายถึงอารมณ์ปกติอ่ะจะเป็นคนที่พูดจาดีพูดจาแบบเนี้ยปกติเนี่ยครับแต่ถ้าเผื่อเวลาผมโกรธขึ้นมานะผมจะเป็นคนอีกคนคนหนึ่งคือจะพูดจาเหน็บแนมจะพูดจาแบบประชดประชันจะพูดจาแบบ คือคือพูดง่ายว่าเป็นคนปากเสียเป็นคนปากไม่ดีเพราะว่าดาวพุธเนี่ยถูกเบียนด้วยดาวบาปเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นดาวที่มาจากภพเสียด้วยในนั้นเนี่ยผมจะพูดให้ดีก็ได้จะพูดให้ร้ายก็ได้จะพูดให้ตัวเองแบบดูดียังไงก็ได้จะพูดให้ตัวเองดูร้ายดูแย่ยังไงก็ได้ คือมันอยู่ที่อารมณ์ครับเพราะเพราะว่าดาวบาปเคราะห์ตัวนี้มันเป็นดาวธาตุลมก็คือพูดง่ายว่ามันแล้วแต่อารมณ์ ถ้าเผื่อ ผมโกรธขึ้นมามันจะเป็นอีกด้านหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับจะพูดอีกแบบหนึ่งจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่มีดาวแต่แต่โชคดีที่ดาวพุธมันเด่นกว่าไงเลยทำให้ผมยังเป็นคนที่พูดจาดีก่อนแต่ถ้าโกรธเมื่อไหร่ก็จะเป็นอีกแบบด้านหนึ่งอีกด้านมืดอีกด้านหนึ่งที่ที่เราจะแสดงตัวตนออกมาอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยโชคดีที่ดาวพุธยังได้ตำแหน่งดีจึงทำให้สะกดข่มดาวดวงนั้นเอาไว้ทำให้มันไม่ได้ แบบ เป็นตั้งแต่แรกแต่มันเป็นแค่ อารมณ์อีกด้านหนึ่งเท่านั้นเอง อ่ามันคือการแปรปรวนทางอารมณ์ของตัวผมเองนะครับดังนั้นการพูดตัวนั้นก็ถึงจะสวิตช์ไปอีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่าตัวไหนเด่นกว่ากันเออบางคนพุธราหูกุมกันแล้วดาวราหูเด่นดาวพุธด้อยอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพูดจานักเลงเลยครับพูดจาไม่เพราะพูดจาแบบหาเรื่องพูดจาไม่ดีนะครับอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ว่าดาวพุธจะไปเจอดาวอะไรที่มันเป็นดาวหลายๆเช่นดาวอังคารดาว ดาวราหูดาวพุธก็ไม่ถูกอยู่แค่สองดวงคือดาวอังคารกับดาวราหูนี่แหละ เออนอกนั้นก็พอจะได้แต่ถ้าเป็นดาวมฤตยูก็พูดเลื่อยเจื่อยนะครับพูดไปน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะครับแต่ไม่ใช่ผมนะผมไม่มีนะครับพุธไม่ได้เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูนะครับ อ่าประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อเอาอะไรอีก ก็จะหมดเวลาละ ตามจริงมันมีอะไรพูดเยอะนะครับแต่ว่าผมแค่แบ่ง หัวข้อเอาเป็น ทีละหัวข้อเพื่อไม่ให้ปนกันเดี๋ยวมันจะแบบ มั่วแล้วก็จะแบบไป เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไม่มีอะไรพูดด้วยในในคลิปถัดๆไปก็เลยแค่จะกักกักไว้ให้อยู่ในขอบเขตคำว่านิสัยคำว่า ความเป็นวาสนานะครับคนกันเนี่ยมีวาสนาที่ที่ดีครับแต่มักจะลำบากด้วยตัวเองอันนี้เกริ่นไว้แค่นี้ว่ามักจะลำบากเพราะตัวเองจากความลังเลนี่แหละครับความลังเลเป็นอะไรที่ผมบอกเลยนะเป็น เป็นสิ่งที่ช่องอื่นเขาไม่ค่อยเน้นย้ำตรงจุดเนี้ยที่ทำไมผมต้องมาพูดพื้นวาสนาพูดซีรีส์เนี่ยเพราะว่าความเป็นความลังเลของคนราศีกันเนี่ยมันทำลายคุณค่อนข้างมากครับมันทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นตัวคุณที่อาจจะดูมีเสน่ห์นะโกโก้กังๆนะครับแต่ มันก็ดู ทำให้ตัวคุณเนี่ยชีวิตยากลำเค็ญเหมือนกันนะเออจะบอกให้แต่ว่าตามจริงคุณมีพื้นฐานมาดีแต่คุณมักจะแบบเป็นคนลังเลแล้วทำให้ตัวคุณเนี่ยยากลำบากเพราะตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะดังนั้นเนี่ยพื้นวาสนาตรงนี้เราควรจำเป็นต้องรู้แต่อันนี้มันเป็นแค่จุดแรกที่เราพูดถึงเฉยๆเดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจมากขึ้นอันนี้ยังแบบพูดอะไรมากไม่ได้ดูกักๆเพราะว่ามันยังพูดไม่ได้เพราะถ้าพูดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอันอื่นจะไม่มีอะไรพูดเพราะว่าไปพูดพาดพิงถึงภพอื่นไปนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอฟังไปเรื่อยๆแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นเอาเป็นว่าแง้มเล็กๆให้ฟังวาสนาพื้นรวมส่วนใหญ่คือมันจะยากเพราะตัวตนของคุณเองนี่แหละด้วยความลังเลนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ